เด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อบ้านนี้มาครบหน้าครบตากันเบิดแล้วแอดมินเพิ่น
ใกล้วันแล้วนะแม่เนาะใกล้วันโชควันลาภแล้วนะครับเนาะ
จ้า จ้าไก่โศกไก่หมานแล้ว
โอ้ประคำเต็มคอเลยนะแม่เนาะ
เออสาธุเบาได้มันเบาได้ล่ะมันเบา มันบ่ได้หนักเลย
ว่า อ
งวดนี้ให้ดังบ่แม่
ืม
ให้ดังตัวเนาะมันซาทั่วโลกตัวเนาะแมน
ปู่ว่าสิให้ยักโตงวดนี้ ให้ถือสามเลยบ่
ให้สามโตเพิ่นว่าแต่ว่าก็ฟังไว้ ถ้าเป็นแนวทาง
อืม
<laughs> ก็ของอันนี้เนาะ
จะสามตัวเหรอครับแม่
จ้าสาม
คือ
เพิ่นให้มาแล้วมันบ่
ตัว ก็เพิ่นให้มาแล้วนะเพิ่นเขียนใส่อันน้ำผากให้แล้วล่ะ
อ่าเขียนใส่ใส่แม่ เขียนใส่หน้าผาก
อืม
แมน
ปาดแดงจึ้งครึ่งเลยติแม่
เขียนใส่น้ำผากให้แล้ว แมนเป็นอันเพิ่นเขียนใส่น้ำผากให้
อืม
แล้วกับอันเป็นแนวทางเด้อ
อืม
เออ
เอาที่ที่ว่าแม่บอกว่าไปเจอผีหลอกนี่คือแบบไหนครับแม่
อัน โอ้ยก็นั่งสวดมนต์นอนน้ำกันนี่แหละ แต่ว่าเขากลายเป็นหยังคือร้อยได้ละแม่
อ่า ฝันเหรอครับแม่
บ่ได้ฝันก็สวดมนต์เห็นน้ำกันนี่แหละ
ไปปฏิบัติธรรม
โอ้สวดมนต์
แม่นปฏิบัติธรรมนี่ล่ะ
ปฏิบัติธรรม
แม่น
แม่ไปปฏิบัติธรรมอยู่ไสเหรอคะ
อยู่ในป่าการ
อ่า
เออปฏิบัติธรรมในป่า
แม่น
ก็เลย ไปพ้ออันบ่อืม
ก็เลยไปพ้อกัน
อืม
ก็เลย
เอ้าไปปฏิบัติธรรมนี่หลายคนบ่แม่
หลายคนไม่ออกก็หลายก็เต็มป่าพุ่นแหล้วเนาะ
โอ้เต็ม
ป
แต่ว่า
ป่า
ปฏิบัติธรรม
แต่ว่า
เลย
ในป่า
แม่นแต่ว่าหันนอนคนละหมองละหมองใต้ห่มไม้นะ
โอ้ ครับผม
ใต้ห่มไม้แล้วแต่ผู้ใดสะดวกไปนอนหมองไหนจังซี่นะ
อื
อืม
อยู่คนละมุมละแกพยายามไปนอนน่ะแล้วก็ได้
ม ครับ
อืม
แล้วก็สวดไผสวดมัน
อ
ก่อนืสินอนน่ะก็ทีแรกก็มาสวดน้ำกันอยู่บาดนี้มันเดึกกลับไปนอนของไผของมันจังซี่นะนอนที่ไผที่มันจังซี่
ม ครับผม อืมแล้ว
บาดนี้ก็นอนน้ำกันแม่ก็สวดเขาดันสวดแล้วก่อน
อืม
เขาเลยว่าเขานอนกันเด้อเขาวางสิเออนอนโลดเขาก็วางสิบาดนี้เขาโดดนอนก่อนบาดนี้เจ้าของโดดสวดโดดเสียงสวดไปสวดมามันดึกเนาะเที่ยงคืนสิฮอดตีตีสี่พุ่นใดแบบประมาณตีหนึ่งตีสองมันบ่
โอ้ อืม
เสียงคนน่ะสิฮ้องสิฮ้องคืนโอ้ยยังสิคือเก็บคือปวดนะ
อืม
เอามันเสียงอีหยังวะก็ได้ว่าสวดไม่แต่ว่าเฮาหูเฮาหูยิน
อืม
บางก็ฮ้องอีกก็สวดอยู่ซะละก็บ่ก็บ่ถอยได้ก็สวดไปบานบ่ข้าวเขาโดดเป็นตัวร้อยขืน
เห็นเขาลอย
บูบ แมน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนบูบขึ้นจังซี่นะเขาร้อยกับหัวกับโตน่ะแม่แล้วก็บูบลงบูบขึ้นคือดอกเข้านี่แม่
ผู้หญิงผู้ชายครับแม่
ผู้หญิง
ผีหลอก
โอ
ผู้หญิง้อะไรก็บูบลงเอ้า
โอ้ วูบจังไหนแม่วูบขึ้นจังซี่
ก็นอนเฮ็ดเจเรขึ้นจังซี่แม่
ลูกลอยขึ้น
ลอยขึ้นนะแม่เฮานอนจังซี่แม่มันก็ลอยขึ้นนะแม่ ลอยขึ้นมันก็โยบลงสิแหม
คนอื่นเห็นไหมครับแม่
ก็บ่เออบ่เห็นแล้วมีแต่แม่กับเขาเนาะคนอื่นน่ะก็อยู่ของไผของมันกูดไผกูดมันจังซี่นะ
โอ
อื้
บางก็บูบขึ้นบูบลงแม่ก็นอนกับลูกจังซี่นะ
ม
อืม
แม่ได้ว่าเอาอีหยังเนาะบานนี้เนาะแม่ว่าแม่ก็คิดในใจ
ครับ
เอ้าทำไมปาฏิหาริย์จังซี่เด้อบาดสิมาดอกกูบ่สิมาเฮ็ดใส่กูบ่จังซี่นะเขาสิเฮ็ดให้เฮาให้เฮาย่านแล่นหนีบ่จักกันนะ
อืม
โอ้กูบ่หนีไปไสเด้อกูต้องสวดคือเก่ากูนี่ละว่าซั่นน่ะคิดในใจ
โอ้เพิ่นมาลองว่าเฮาสิทนได้บ่
เออมาร้องบ่ว่าซั่นเด้เพิ่นสิมาร้องเฮาน่ะนะ เอ้า
อืม
ก็ต้องสู้ให้ได้เฮาว่าน่ะนะก็ลอยขึ้นลอยลงก็ฮ้องโอ้ยโอ้ยจังซี่นะฮ้องดูหลายแม่เลยปลุกเพิ่น
อืม
ปลุกเพิ่นเป็นหน้าเพิ่นหน้าเพิ่นนอนนำน่ะ
อืม
เป็นหน้าเพิ่น
ไปปลุกเพิ่น
แมนเพิ่นทาแป้งเขาโลกอยู่ก็เลยปลุกเพิ่น
ถ้าถ้าแป้งมนมนอกโลกอยู่
เห็นหน้าน่ะมึนอกโลกอยู่
เป็นตาย้าน
โอ้เห็นหน้ามนอกโลกอยู่
แมนเฮาแนมไปเฮาก็แนมเห็นออกลอกอยู่เฮาก็ตกใจในใจน่ะ
ผู้นอนก็ทาแป้งออกลอก
เออเออว่าเป็นผี
เออก็ว่าแม่นผี
โอ
โอ้ยมาแกล้งสิบ่เฮาว่าน่ะนะโอ้ยสิมาทดลองเฮาบ่ในใจน่ะเฮาคิดน่ะ
้ เออ อืม
โอ้ยสิทดลองกูบ่ไอ้กูแล่นหนีจากลูกบ่จังซี่นะ
บังเอิญว่าเพิ่น
<laughs>
ว่านี่
บังเอิญเพิ่นก็ทาแป้งหน้าออกลอกอยู่ติ
แม่น น่ะออกลอกอยู่อันขาวจุมพูนหมองน้ำดองสินะน้ำดองสิขาว
ขาวจุนพูนได้บ่แม่
อืม
จุมพูนอยู่
มีแต่แป้ง
มีแต่แป้งบัดนี้เฮ็ดออกลอกอยู่นะ
อืม
บ้านเจ้าของก็
โอ้ยมักมักตัวไหนมักออกลอกนี่ล่ะ
เบิ่งไปเบิ่งมา
เสริมความหลอน
เบิ่งไปเบิ่งมาบัดนี้ก็ได้ปลุกแล้วนะ
เออ
อาจารย์อาจารย์เฮ้อเพิ่นว่าเอ้าอาจารย์อันร้อยตัวบ่บ่ได้ล่ะเพิ่นว่า
เออ
อืม
ก็ถามกันจังซี่ล่ะเอ้าร้อยตัวบ่บ่ได้ล่ะเพิ่นว่าบ่จังไหนอยู่หน้าแม่อันอุดรนี่แหมว่าซั่น
เออ
อันบ่เพิ่นว่า
บ่แม่นภูมิเพิ่นร้องแม่อุดรสวดมนต์อยู่ผู้เดียวเนาะ
บ่ได้ล่ะ จากจักแม่นไผสิร้องยังว่าสวดมนต์อยู่ผู้เดียวเขาเจ้ารับเบิดเดี๋ยวหน่อยเฮ็ดผู้เดียวน่ะนะ
เออ อืม
ลางเที่ยเพิ่นก็มานั่งอยู่เทิงหัว เฮานอนอยู่สิเตี้ยอันตะแคนั่นเฮาย่านแมงอันนั้นเนาะแมงมังกือ
อืม
อืมอันนี้คือปาฏิหาริย์
น่ะ แมงมังกือน่ะแม่นลูกน่ะมันก็นอนทั้งเทิงเฮาย่านแมงมังกือน่ะเฮาก็เฮ็ดห่านขึ้นคือตะแคเนี่ย
เออ อืม
บัดนี้ เพิ่นก็มานั่งทั้งหลังทั้งหัวเฮา ผู้เฒ่าน่ะ
อืม
นั่งซุ่มกันเว้าอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่เฮาก็เปิดมุ้งไป แม่เอ้ยอัน อย่ามาเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้อลูกก็ย้านอยู่ได้ว่าซั่นได้วะ <laughs> มาเป็นหมู่ลูกบ่ว่าจังซี่นะ
เออ
เออ
เอออันลูกก็ภูมิใจแล้วแม่มาเป็นหมู่ว่าซั่นว่าน่ะเออ
เออ
ก็อยู่กับลูกเนาะบัดนี้ เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ซื่อๆเฮาก็อยู่ซื่อๆล่ะเพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่นเฮาก็อยู่เพราะเฮา
อืม
หั่นน่ะ มันได้เรื่องได้อยู่ในหั่นน่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
อืม
บัดนี้อันเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากนี่
ลางเที่ย เพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากให้มื้อวันหยัง
วันพระบ่
วันวันพระบ่วันพระหมู่บ้านนี่เด้
วันพระพอดีเลยเนาะ
ครับ
เออเพิ่นมาเขียนใส่หน้าผากกันว่า
อืม
อันเจ็ด สี่สองนะ
เอาให้เพิ่นหน่อย
อืม
อ่ะแม่
อืม
ค่อยๆค่อยๆไปอย่างนี้นะแม่นะ
เออ
ให้เห็นทุกช่องนะครับผม
นี่ล่ะมันมาเขียนใส่หน้าผากแดงแดงนี่เกตสี่สองนี่
อ่า ครับค่อยๆไหลไปครับแม่ครับอ่า
อัน แม่
แดงจึ้ง
มันหลายช่องเนาะ
เพิ่ง
ครึ่ง
แดงจึงครึ่งอยู่เกตสี่สองน่ะ
บัตรเลขมากเลยแม่
เลขมากกับสี่สองซื้อนี่แล้วแม่มากอยู่เออกับสี่สองแต่ว่าก็แนมเห็นจังสี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวจะคอยเบิ่งที่ละช่องดอกมันบ่เห็น
อืม
ครับ
เอาอัน
บ่
เอา
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดมาได้ใส่หน่อยแม่
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดกับมากมือเทิงฟ้าพุ่นน่ะเขาโดดสิว่าว่าอยู่
อืมอืม
เอาไปเห็นจังได
อืม
ไปเห็นกะแนมไปกะเห็นมือวันพระนั่นล่ะ
อ
อืม
เขาโดดสิว่าว่าอยู่มันขึ้นทั่วทีบเป็นยังว่าเพิ่นขึ้นทั่วทีบ
ืม
อืม
อืม
เขาเลยสิว่าบ้าไปเห็นท้องฟ้าเด้
เขาโดดสิว่าว่าเห็นเทิงฟ้าเนี่ยไปกะเห็นเด็ก
เออ โอ้เขา แม่อุดรเห็นเลขอยู่เทิงฟ้า
แมนบ่ว่า
เลยย่านเขาว่าเจ้าของเป็นบ้า
แมนบ่ว่าแต่เทิงฟ้าอยู่ในตัวเจ้าของนี่ก็เห็นเด็ก้
โอ
แล้วจังว่าเขาว่าโอ้ยแม่อุดรอัตโนมัติเนาะเจ้านี่เนาะเขาว่าบุญ
โอ้
ผีก็เห็น
ได้เนาะว่าซั่น
อืม
ฮะ
ผีก็เห็น
ผีก็เห็น
เออ
อัตโนมัติแม่
ผู้อื่นบ่เห็นแต่ว่าแม่อุดรเป็นอัตโนมัติ
อัตโนมัติเนาะว่าซั่นว่า แม่น
จนเขาว่าบ้า
โอ้โห
วิจังว่าว่า
อืม
อืม
เขาว่านั่นอันเพิ่นโทรมาน่ะเพิ่นก็ว่าโอ้ยคุณแม่มีบุญหลายเนาะเพิ่นว่า
อืม
อืม
บุญหลายอย่างโอ้ยอยู่ในตัวก็มีแต่เด็กเพิ่นว่า
อืม
บอกก็ได้บางสิเขาก็ไปเอาได้วันเขาก็ถือกันนะผู้เขาโทรมานั่นมาขอ
อ๋อครับ อืม
มาขอเสมอเสมออยู่
อืม
เออมาขอแนวทางเพิ่นว่าเอาแนวทางให้เด้ออย่าว่ากันเด้อจังซี่นะเฮาก็แนมบ่เห็น
อ๋อ อืม
ก็แล้วแต่สิไปคิดจารณาเอาเฮาว่า
เออ
จังซี่นะเออ
ได้มาสิบหกสิบเจ็ดนี่บ่แม่
ก็เลยอันเห็นอยู่เทิงฟ้าน่ะสิบเจ็ดที่แรกเห็นสิบเจ็ด
อืม
บ้านเนี่ยแนมไปอีกเพิ่นแดนมาแต่ไสบ่บ้านสิบหกจังซี่นะ
อ๋อ
เพิ่นแดนมาน่ะ
อืมอืม
บ้านก็มาเห็นเลขหกอยู่ทางใต้จังซี่นะ
อ๋อ
เออ
อืม
เห็นหกทางใต้ต่อมาอีกก็มาเห็นเจ็ดเจ็ดจังซี่นะ
อ๋อ
แล้วแม่ชอบตัวไหนครับเป็นพิเศษสำหรับคุณแม่เลยนะฮะ
อันเบากับกีบเก่าเลยเนี่ยมาใส่กัน
ครับตัวตัวชอบของ
อืม
อืม
แม่เลย
ตัวสอบของแม่ก็มักเลยหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกนี่แหละ
โอ้หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
อืมมักอ้อมๆเลยติแม่
แม่ มักออมอมปานนี้แต่ว่าอันนี้ข้างบนเลย
เป็นคะนิ่งค่ะ
บนเหรอครับแม่
แม่นอันข้างล่างนั่นข้างล่างน่ะแม่ว่ามันสิมาเก้าหก
อืม
อืม
เก้าหกเก้าหกกับอันสามเก้านั่นแหละข้างล่าง
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหก
อืม
อืมแต่ว่าตัวชอบของคุณแม่ก็คือหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
แม่น
นะครับ
แม่น
ตัวเลขที่ขึ้นที่
อืม
หน้าผากก็คือเจ็ดสี่สอง
แม่น
นะครับ
แม่น
วันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ